126 ปอนด์นะคู่นี้ ดาวไฟ ศิษย์จ่ากุ้งเนี่ย ดูชื่อชั้นอาจจะดีกว่าครับเดี๋ยวดูรูปร่างครับ ดาร์กี้เนี่ยโอ้โหวันนี้มาใหญ่ทีเดียว เลทเปิดในเสมอดาร์กี้นะเพราะว่า 3-4 ฟอร์มหลังนี่ดีเหลือเกิน ชนะมาติดๆกันเลยครับ นี่ครับดาร์กี้ส่วนเจ้าดาวไฟนะ3ฟอร์มหลังเนี่ยเสมอนินสยามแสงสว่างพันปลา ชนะคะแนนขวานเพชรสอสุวรรณภักดีครับ ล่าสุดนี่แพ้คะแนนสมิงเดชเดชไฟฟ้า ส่วนดากี้ชนะคะแนนหงทองหิมาลายิม แล้วก็มาชนะเพชรอานนท์สิทธิ์ทองปอน2ไฟต์ติดเลยครับ ที่ลุมพินี กระดูกผ่านมวยเนี่ยอยู่ที่แดง ส่วนใหญ่ยาวเข่าโหดเนี่ยอยู่น้ำเงินครับกรรมการชุมพลอินตยศเป็นผู้ห้ามบนเวที ดูยกที่3ครับ สถานการณ์2ยกเนี่ยเสมอทางด้านดาวไฟ วันนี้จะมาเล่นข่าวหรือเล่นฝีมือต้องดูครับ ดากี้นี่ซ้อมอยู่ค่าย โอ้โหดูครับวงในซ้อมอยู่ค่ายลูกมะขามหวานนะครับ เดินหาโอ้โหโดนแข้งซ้ายสกัดไว้ แกหวดมานี่ เต็มข้อเลยครับ แยกออกมา แข้งขวาแม่ดากี้นี่มีของนำเข้าไปก่อนครับมีแข้งนำตามด้วยเข่า ดาวไฟกันนี่ไม่สนนะฮะล็อกเอาไว้ บอกทำได้ทำมาครับ ล็อกแล้วครับตีคืน ดูครับเดินหน้าต่อครับ เอา ลัดแล้วตี แยกออกมาอีกคนหนึ่ง ตอนนี้ดากี้ไม่สนใจครับแกเดินหน้าลูกเดียวแล้วครับ พลิกลูกนี้ ยังทำอะไรไม่สะดวกตี แกได้ใหญ่อะ ทั้งใหญ่แล้วก็ทั้งยาวครับ ถ้าทำเนี่ยแล้วมันเห็น แต่ดาวไฟดูครับโดนแล้วเฉยๆครับ สงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหารแม่ แต่ศาสตร์แข้งนินดูเนียนจริงๆครับดาวไฟตอนนี้ ลองดูครับ ดาร์กี้แกจะใช้ความพยายามได้ดีแค่ไหน ถ้าปั้มถ้าแทงเน้นๆเนี่ยเสียงเฮมาแน่นอนครับ ดาร์กี้นี่ต้องมี ลูกแทงจะๆครับ มีหมัดนำเข้าไปแม่ก็ยังทำไม่ถนัดอีกแล้วครับ เนี่ยเข้าไปแล้วตีไม่ได้ครับ เอาล็อกตี ทีมอีกเม็ดหนึ่ง หมดยกที่3ผ่านไป3ยกครับตอนนี้ เป็นทางด้านดาวไฟเนี่ย ได้เปรียบ2-1ยังไม่ไกลครับ แฟนมวยเนี่ยยังดูว่า ดาร์กี้เนี่ยมีฮึดครับ แล้วก็ได้ใหญ่ด้วย จะบดจะเดินตีได้ครับ ยก4เอาดูครับ ดาร์กี้นี่มีเท่าไหร่ใส่หมด ล็อกแล้วตีเข่าขวา ตีเข่าซ้ายอีกเม็ดหนึ่ง2 เม็ดแล้วครับแม้แต่ดาวไฟเนี่ย โต้ได้ตลอดตีได้ตลอดครับ เอาละครับตีอีกเม็ดหนึ่งครับดาร์กี้ เข่านี้เริ่มบรรเลงแล้วครับ ตีเข่าขวา เอายังไง โอ้ดาร์กี้แรงขึ้นมาโอ้แต่ดูครับ ดาวไฟเนี่ย ไม่มียอมครับ จะมาตีกินฟรีนี่ไม่ได้แน่นอน เอาครับ ล็อกแล้วดาร์กี้เสียบเข่าซ้ายขวาอีกแล้วค่ะ เบียดดีจริงๆครับ ปลายยก4เนี่ย ตีนี่ตีมาเป็นชุดเลย ดาวไฟพลาดล้มลงไปอีก เอาครับดาร์กี้ ต้องเร่งที่ถึงที่สุดแล้วครับ แต่ดาวไฟ แกแก้ด้วยการรัดเอวไว้ เดินต่อครับดาร์กี้ ล็อกแล้วตี พลิกมาตีเข่าขวากดอยู่ไม่อยู่ครับเม็ดนี้ ชุดนี้เอายังไง โอ้ดาร์กี้นี่มาแรงกับช่วงปลายๆครับ ทีมงาน ลูกมะขามหวานนี่กวักให้เดินแล้วครับ โอ้ดาวไฟดักด้วยแข้ง หมดยกที่สี่ โอ้โห ดาร์กี้ครับมาเร่งในช่วงท้ายๆสถานการณ์เนี่ยยังอยู่ดาวไฟนะได้เปรียบอยู่5-2มาดูยกสุดท้ายครับขึ้นมาจะเป็นอย่างไร ยกนี้ครับยกสุดท้าย ดาร์กี้ โอ้โหขึ้นมาโดนดาวไฟซอยเป็นชุดเลยนี่มวยชิงดำนะครับเนี่ย ดาร์กี้จะช้าไม่ได้แล้วครับ โอ้โห เสียงเชียร์หายไปไหนหมดแล้วครับ เอาครับ ดาวไฟนี่ไม่เน้นปะทะแล้ว แยกครับแยก ดาวไฟคุมเกมครับ ยกที่4ทำได้ดี แต่ว่าทางด้านดาร์กี้ขึ้นมายกสุดท้ายเนี่ยโอ้โห เสร็จดาวไฟครับ แยกออกมาการชุมพล อยู่กับดาวไฟที่แกรัดเอาไว้เลยครับ พยายามที่จะเข้าไปทำเลยครับ ดากี้ รอระฆังดังอย่างเดียวแล้วครับ หมดยกสุดท้าย ก็พยายามเต็มที่แล้วครับ สำหรับทางด้านดาร์กี้ หมดยกสุดท้ายครับรวบรวมคะแนนกรรมการชุมพลแล้วก็ชูมือให้กับดาวไฟ ศิษย์จ่ากุ้งเอาชนะคะแนนดาร์กี้ เอกบางไทรไปครับออกคะแนน 49-47 ทั้ง 3 เสียงครับไป